เอาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครูพ่อไม้แห้งสิพาเอาปลานะครับ ตะเพียนหางแดงลงครับ หลังจากเฮาอนุบาลมาโดนแล้วครับ ได้ 2 สัปดาห์แล้ว บัดนี้ก่อนที่เอาไปลงบ่อใหญ่ครับ ผมต้องให้กินอาหารก่อน เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเฮาไปปล่อยพุ่นแล้วหมู่ก็สิแย่งครับ อาหารปลาอย่างอื่นเฮาก็มี ต้องให้เขากินให้อิ่มครับ เพื่อเขาจะหากินได้ ให้ปรับสภาพให้ได้นะครับ ก็เลยต้องให้อาหารให้กินให้อิ่มแล้วก็สิลงไป อันนี้คือแนวคิดของผม เพราะว่าบางทีอาหารอาจจะบ่ทั่วถึงหรือปลากระจายไป ซึ่งบ่คือเขากินอยู่นี่ครับ แคบๆ บ่มีตัวอื่นตัวแย่ง ฉะนั้นแล้วต้องให้เขากินให้มันอิ่มครับ กินแล้วแล้วจั่งพาเขาย้ายอีกเทื่อนึงนะครับ เนี่ย อาหารเป็นพวกไฮเกรดนะครับ น้อยๆ นี่นะครับ ให้มันกินนะครับ ก็สิแบ่งออกเป็นสองชุด บ่อที่เห็น พี่น้องเห็นอยู่นั่นแหละครับ คือบ่อผมสิเอาลง บ่อขนาดประมาณ 1 ไร่นะครับ ก็เลยสิเอาปลาพวกนี้แหละ กลุ่มนี้แหละครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยกันอยู่พุ่นเลยครับ นี่ก็ผมก็จะเตรียมการ พอปลากินอาหารเสร็จ ผมก็สิย้ายครับ ก็จะลงบ่อแท้ครับ แต่อีกปีหน้าเราก็จะได้พ้อกัน เอาจับโตเข้าไทยอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้เอาเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ